แหม แหม โอ้พี่ อันนี้ตาหรือยายเนี่ยขับรถ
ลุงขับ
ลุงขับ <laughs> ตลกตายแหละ
เอากล่องซ่อมไหม
ชนกันอย่างนี้จังๆเลยแผลผมนี่ถลอกไปหมดแล้วเนี่ยพี่มาบอกว่าเอากล่องซ่อมเปล่าทำไมมันจะซ่อมตัวเองได้ไหมคนไม่ใช่หุ่นยนต์
งั้นไอ้หนูอยากเอาอะไรอ่ะ
โอ้เรียกไอ้หนูเรียกไอ้หนู เรียกไอ้หนูเหรอเรียกไอ้หนูอีกทีสิ
แล้วพี่จะเอาอะไรครับ
เองมีอะไรให้พี่บ้างดีกว่าว่ามาพี่สัญญาเลยนะถ้าเขาเสนอดีอ่ะเรื่องนี้จะไม่เป็นเรื่องใหญ่
มีพวงมาลัยอ่ะ
พวงมาลัยเออพอดีเลยจะไปขายกลางสี่แยกตลกตลกเหรอตลกเหรอฮะ
เฮ้ยแต่นี่มีพระดีด้วยนะเอาพระเปล่า
พระอะไร
หลวงพ่อผิดหวังวัดเขาไม่รัก
ไอ้รุ่นนี้เขาไม่เล่นกันนะน้อง
เขาเล่นรุ่นไหนพี่
รุ่นนี้ไงรุ่นนี้ไงเขาเล่นกันรุ่นนี้ไง เอาดีๆดิมีอะไรเร็วๆพี่รีบอ่ะน้องพอดีสาวรอ
เอาเป็นเงินไหมพี่เป็นเงินไหม
โอ้น้องดูด้วยพี่แต่งตัวเนี่ย
แว่นนี้อะไรพี่
แว่นนี่คาเมล
เสื้อเหรอพี่
ขโมย ตลกตลกตลกอีกแล้วตลกอีกแล้ว ไปซะไปพี่ไม่เอาเรื่องเองว่ะพี่เห็นเองแล้วพี่สงสารนะพี่พูดตรงๆนะ
ครับ เกือบตายแล้วนะกู
พี่ถือว่าพี่ไว้ชีวิตเองนะน้องเจอกัน
ครับ